ก็เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ชมหัวแชสซี สามหกศูนย์ FXZ กันคร่าวๆนะครับ คันนี้ยังเป็นยูโรสามนะครับ เพื่อเวลายูโรห้ามาแล้วเราจะได้ดูว่ามันมีอะไรที่แตกต่างออกไปจากนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับนะครับรถบรรทุก Isuzu ในรุ่นยูโรสามนะครับ ก็ คันนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ก็คงจะเป็นในช่วงล็อตท้ายๆแล้วนะครับ ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนเป็นรุ่นยูโรห้านะครับ ก็ให้ชมโฉมกันนะครับว่า หน้าตา นะครับ อ่ายูโรสามตัวสุดท้ายก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ส่วนยูโรห้าหน้าตาเป็นยังไงก็คงจะเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้มีการ เปลี่ยน ที่เรียกว่าเปลี่ยนแบบ model change นะครับอ่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนมาแบบว่าเป็นอ่า minor change หรือ แต่งหน้าทาปากเล็กๆ น้อยๆ มาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับสำหรับโฉมนี้นะครับก็ได้เริ่มขายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จนมาถึงตอนนี้ก็เรียกว่าลากยาวมาถึงตอนนี้ปี หกสิบเจ็ด นะครับ ก็ราวๆสัก สิบห้าสิบหก ปีได้นะครับ ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใส่อุปกรณ์อำนวยความสะดวก หรือว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่มัน ทันสมัยมากขึ้นเล็กๆ น้อยๆ มาเรื่อยนะครับ อย่างถ้าดูข้างนอกอย่างเนี้ย ก็จะมีเรื่องของไฟจากฮาโลเจนก็จะเปลี่ยนเป็น ไฟ ระบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี Projector นะครับ แล้วก็ กรอบไฟเลี้ยวเป็นสีเหลือง รูปลักษณะเป็นตัว L สีเหลืองอำพันตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นจุดสังเกตของตัว FXZ สามหกศูนย์ หรือหัวลาก จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ในรุ่น ของ Euro สาม ตัวล่าสุด นะครับ ชมโฉมด้านข้างกันต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นหลังหัวเก๋งมาในฝั่งคนขับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่สองลูก แล้วก็จะมี ถังเก็บลมเบรกอลูมิเนียมนะครับ ด้านข้างแชสซี นะสี่ลูกด้วยกันนะครับ ด้านใต้จะเป็น หม้อพักท่อไอเสียก่อนที่จะออกปลายท่อไอเสีย ออกด้านข้างนะครับ นี่บริเวณด้านหลังหัวเก๋งนะครับ มาชมกันชัดๆก่อนจะต่อตัวถังนะครับ ก็จะได้เห็น ว่าลักษณะของรถที่ออกมาจากโรงงานเลย ก่อนจะมาทำตัวถังเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีพลาสติกกันความร้อนนะครับ ภายในก็จะเป็นระบบท่อทางเดินไอเสียนะครับ ทีนี้นะครับเครื่องยนต์ครับ เก้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า ซีซี แล้วก็มากับเกียร์นะครับใช้เกียร์ แซด เอฟ นะครับเก้าเกียร์เดินหน้านะครับเก้าเกียร์นั้นหมายถึง เกียร์ต่ำพิเศษหนึ่งเกียร์แล้วก็เกียร์เดินหน้าปกติอีกแปดเกียร์รวมเป็นเก้าเกียร์นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยให้ พี ที โอ หรือว่าเกียร์ฝากมาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้นะครับนี่นะฮะ จะมีหน้าแปลนของเกียร์ฝากกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รถสิบล้อสองเพลาเพราะว่าบางทีเนี่ยเอาไปต่อ ดัมก็เยอะต่อเคนก็มีนะครับ ก็เลยตัวนี้ให้เกียร์ฝากมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องสั่งติดตั้งเพิ่มนะครับ สำหรับ FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้าหัวเก๋งก็จะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็สูงที่สุดนะครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สองเพลานะครับ ถ้ารถเล็กก็เรียกว่าเป็นแบบรถ โฟร์ wheel drive นะครับรถขับเคลื่อนสี่ดุมล้อนะฮะ ที่เพลาหลังคู่หน้าก็จะมีเฟืองท้ายหนึ่งลูกนะครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นแขนรับแรงบิดรูปตัว I นะครับนะถ้าเป็นเทคโนโลยีชัสซีตัวใหม่นะครับอย่างเช่น ตัว เครื่อง สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้าของ The Rock หรือจะเป็นรถโม้ปูน FXZ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าหรือพวกสิบล้อเพลาเดียว เอฟ วี เอ็ม นะครับ เทคโนโลยีของชัสซีก็จะใหม่กว่าตัว FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับเพราะว่าเขาจะใช้แขนรับแรงบิดนะครับ อ่าเปลี่ยนจากตัว I นะครับที่มีแขนเดียวนะครับมาเป็นตัว V นะครับที่จะโยง จากเฟืองท้ายไปชัสซีฝั่งขวาและชัสซีฝั่งซ้ายเป็นรูปตัว V นะครับ ตัวนั้นก็จะ เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่า เพลาโบกี้นะครับของ รุ่นนี้นะครับสามหกศูนย์เนี่ยยังเป็นไม่ใช่แบบ maintenance free นะครับหรือว่าจะต้องมีการหล่อลื่นหรือมีการอัดจระบีนะครับเพื่อป้องกันการเสียดสีภายในนะครับบริเวณนี้นะครับ นะ ถังน้ำมันของตัวสามหกศูนย์นี่นะฮะก็จะให้ถังใหญ่นะครับความจุน้ำมันได้สามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับสามร้อยเจ็ดสิบลิตรเลยทีเดียว นะครับก็วิ่งกันยาวๆไม่ต้องเติมบ่อย นะครับแล้วก็ ตัวบันไดขึ้นหัวเก๋งตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะเป็นบันไดยาวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆกว่านี้นะครับด้านหน้ามันจะสั้นนะครับ แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยมันจะแคบกว่านี้ นะฮะ ก็ระบบการ ยกหัวเก๋ง ดูเรื่องระบบการยกหัวเก๋งสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่สุดตัวท็อปนะครับก็ใช้การยกหัวเก๋งแบบ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับควบคุมบริเวณนี้เลยนะครับก็ไม่ต้องใช้กำลังคนในการยกนะฮะ ใช้กลไกของมอเตอร์นะครับกดปุ่มแล้วก็ยกหัวเก๋งขึ้นเอาหัวเก๋งลงได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว นะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดงรถบรรทุก Isuzu นะครับก็สอบถามรายละเอียดขอใบเสนอราคาได้ ทาง Isuzu Truck for Sale นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับเรามีบริการรับจองออนไลน์ จัดไฟแนนซ์ฟรีส่งมอบฟรี ทุกทิศทั่วไทย นะครับ ให้คำปรึกษาฟรี นะครับ ก็ สามารถที่จะ ทักทายกันนะครับพูดคุยกันปรึกษาหารือกันได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu แล้วก็กำลังมองหาข้อมูลนะครับ ถ้าข้อมูลไม่เพียงพอนะสามารถไปดูคลิปเก่าๆในช่องนี้ได้เลยนะครับผมทำคลิปไว้ตอนนี้ก็หกร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับในรถบรรทุก Isuzu ป้ายแดงรุ่นใหม่แทบทุกรุ่นตัวถังแทบจะทุกชนิดเลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนอย่าลืมติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดสั่นกระดิ่งด้วยเวลาที่ผม ลงคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ Isuzu Truck for Sale นะครับโดยเซลนัท Isuzu King ยนต์ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ